วันนี้ผมจะพามาซ่อมตู้เย็นด้วยตัวเองง่ายๆนะครับ อาการตู้เย็นไม่เย็นแต่ไฟเข้าปกตินะครับตู้เย็นที่เราจะนำมาซ่อมวันนี้นะครับ คือตู้เย็นยี่ห้อชาร์ปนะครับ ขนาด เจ็ดจุดเก้า คิวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูช่องฟิตกันนะครับ เปิดช่องฟิตออกมาสังเกตดูพัดลมก็ทำงานปกตินะครับ เดี๋ยวเรามาดูชั้นล่างกันนะครับ สังเกตดูเปิดชั้นล่างออกมาก็เห็นไฟเข้าปกตินะครับ แต่ทำไมตู้เย็นไม่เย็น เดี๋ยวเราไปตรวจซ่อมด้วยตัวเองง่ายๆกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูหลังตู้เย็นกันนะครับ จากที่ผมสังเกตดูนะครับ ผมได้เสียบปลั๊กไว้แล้วนะครับ แต่คอมไม่ยอมทำงานนะครับ เดี๋ยวเอาครีมคีบดูตัวนี้คอมไม่สั่นนะครับ ถ้าคอมไม่ทำงานก็จะทำให้ตู้เย็นเราไม่เย็นนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็ให้เราถอดปลั๊กให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็ให้เราเอาถาดรองน้ำทิ้งด้านหลังออกนะครับ การที่เราจะซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกครั้งนะครับ ให้เราใส่รองเท้าแล้วก็ถอดปลั๊กให้เรียบร้อยก่อนนะครับ อาการคอมพิวเตอร์ไม่ทำงานนะครับ ส่วนมากที่ผมเจอนะครับ คือ overload แล้วก็รีเลย์อยู่ในนี้นะครับ เกิดการเสียหายนะครับ การที่เราจะถอด overload และรีเลย์ออกมาเช็คดูนะครับ ก็สามารถทำได้ง่ายๆนะครับ โดยที่เราถอดฝาครอบด้านข้างตัวสีดำๆออกมานะครับอ่าถอดออกมาได้เลยนะครับอ่าแล้วก็สังเกตดูมันจะมีสายไฟมาเลี้ยงคอมอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ให้เราถอดสายกาวออกก่อนนะครับ ตัวนี้นะอ่าให้เราถอดสายกาวออกมาให้เรียบร้อยก่อนนะครับอ่าเมื่อเราถอดสายกาวออกมาแล้ว แล้วก็เอารีเลย์และ overload ออกมานะครับ ค่อยๆขยับออกมานะครับ ค่อยๆดึงขยับออกมาอ่าเมื่อเราถอดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าตาก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ overload และรีเลย์นะครับ ก็ให้เราถอดสายไฟตัวนี้ออกมาได้เลยนะครับ สายไฟที่มาต่อที่รีเลย์แล้วก็ overload นะครับ ถ้าเราก่อนจะถอดถ้าเรากลัวจำไม่ได้ก็ให้เราถ่ายรูปไว้นะครับ สีไหนต่อขั้วไหนนะครับ ก็สามารถดึงออกได้เลยนะครับ ก็สามารถดึงออกอย่างนี้ได้เลยนะครับอ่าถอดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการวัดกันนะครับว่า overload และรีเลย์จะเกิดการเสียหายไหมครับ นี่จะเรียกว่า overload นะครับ overload มีหน้าที่ตัดไฟนะครับอ่าเมื่อคอมทำงานหนักเกินไปกินกระแสมากเกินไป overload ตัวนี้ก็จะตัดไฟ เพื่อจะไม่ให้คอมเกิดการเสียหายนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองวัด overload นะครับ ว่าจะใช้งานได้ไหมครับ ก็ให้เราตั้งมิเตอร์ไปที่ย่านโอห์มนะครับ เอาเสียงปี๊ดก็ได้นะครับอ่าเสียงปี๊ดเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ ให้มันเสียงดังปี๊ดอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองวัดกันดูครับขั้วตรงนี้จะต่อเข้าที่คอมนะครับ ส่วนตัวนี้จะต่ออ่าไฟมาเลี้ยงคอมนะครับอ่าปกติ ถ้ามันใช้งานได้นะครับ ถ้าเราถ้ามันถึงกันมันจะเป็นอย่างนี้ดังปี๊ดอย่างนี้นะครับ ให้เรามาแตะขั้วนี้นะครับ ดังปี๊ดอย่างนี้แสดงว่า overload ตัวนี้ใช้งานได้นะครับ ต่อไปเราจะมาวัดดูที่รีเลย์นะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่ารีเลย์นะครับ ตัวนี้นะอ่าเดี๋ยวเรามาวัดรีเลย์นะครับ เอามิเตอร์เสียบเข้าไปรูตรงนี้นะครับ เดี๋ยววัดขาตัวนี้นะครับ ว่ามันถึงกันไหม มันดังปี๊ดแสดงว่ามันถึงกันนะครับเดี๋ยววัดขาข้างนี้นะครับ ว่ามันถึงกันไหม ถึงกันนะครับ ในสภาวะปกตินะครับอ่าสองขานี้นะครับ มันก็ต้องถึงกันนะครับ ขาในตัวนี้จะเสียบเข้าที่คอมนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟเลี้ยงคอมนะครับ ปกติสองขานี้ต้องถึงกันนะครับ ตัวนี้ไม่ถึงกันนะครับ แสดงว่ามันเสียแล้วนะครับ อ่ารีเลย์ตัวนี้เสียนะครับ ถ้าเกิดว่าถ้าเราไม่มีมิเตอร์วัดนะครับ ก็ให้เราเขย่าดูนะครับ อ่าเขย่าดูถ้ามันดังแก๊ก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 เนี่ยดังแก๊กแก๊กอย่างนี้แสดงว่าเสียนะครับ ก็สามารถซื้อตัวนี้มาเปลี่ยนได้นะครับ สรุปง่ายๆนะครับ เครื่องนี้คือรีเลย์ตัวสีดำๆตัวนี้เสียนะครับ หาซื้อได้ตามร้านขายอะไหล่แอร์อะไหล่ตู้เย็นหรืออ่าร้านขายอะไหล่อิเล็กทรอนิกส์ทั่วไปนะครับ ตัวหนึ่งก็ประมาณร้อยกว่าบาทนะครับ ตัวนี้สามารถซื้ออ่ามาเปลี่ยนเองได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเข้าไปดูครับ มาดูว่าคอมจะทำงานไหมครับ การเปลี่ยนรีเลย์ก็สามารถทำได้ง่าย ๆนะครับ เราก็เสียบสายเข้าไปตามตำแหน่งเดิมที่เราถ่ายรูปไว้นะครับอ่าเสียบเข้าไปอย่างนี้นะครับ ตามตำแหน่งเดิมที่เราถ่ายรูปไว้ตัวนี้นะครับ แล้วก็ประกอบเข้าไปนะครับ อ่าก็ให้เราใส่ตัวนี้ก่อนนะครับอ่าใส่ overload ตัวนี้เข้าไปก่อน แล้วก็ตามด้วยอ่ารีเลย์ตัวนี้นะครับ เมื่อเราใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ให้เราอ่าอ่าขันน็อตสายดินให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อเราเปลี่ยนรีเลย์เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเสียบปลั๊กดูนะครับ ว่าคอมจะทำงานได้ไหมครับ อ้าวคอมทำงานแล้วนะครับ เสียงดังนะครับอ่าเอามือจับดูสั่นแล้วนะครับ เอาคีมจับดูสั่นนะครับ คอมทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ ว่าเมื่อคอมทำงานแล้วตู้เย็นมันจะเย็นไหมครับ เดี๋ยวดูกันครับ มาดูกันครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนรีเลย์เรียบร้อยแล้วครับ ว่าตู้เย็นเราจะเย็นไหมครับอ่าตัวนี้ผมเสียบไว้หนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ เดี๋ยวมาเปิดช่องฟิตดูครับว่าจะมีควันออกมาไหมครับ ตัวนี้เริ่มเย็นแล้วนะครับ มีควันขมงโขงเขงออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าถ้าใครเจออาการตู้เย็นไฟ